Vespa GTS 250 ปี 2026 รุ่นล่าสุดที่หลายคนจับตามองก็เพราะความพรีเมียมที่เป็นเอกลักษณ์และความคลาสสิกที่ไม่เคยหายไปจากตระกูลเวสป้าเลยจริงๆสำหรับใครที่กำลังอยากได้รถที่มีสไตล์โดดเด่น แบบที่ขี่ไปไหนก็รู้เลยว่านี่แหละเวสป้าตัวจริง เสียงจริงรุ่นนี้ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ตอบโจทย์มาก เพราะไม่ใช่แค่ดีไซน์ที่สวยเท่านั้น แต่สมรรถนะและเทคโนโลยีก็อัปเกรดให้ทันสมัยขึ้นแบบเห็นได้ชัด ขี่สนุกขึ้นปลอดภัยขึ้นและที่สำคัญให้ฟีลลิ่งที่หรูหราไม่เหมือนใคร เหมาะมากสำหรับสายคาเฟ่สายชิลท่องเมือง หรือแม้แต่คนที่อยากมีรถคู่ใจไว้ใช้ในทุกวัน ถ้าพูดถึงดีไซน์ของ Vespa GTS 250 หลายคนก็จะนึกถึงเส้นสายโค้งมนที่เป็นซิกเนเจอร์ เรียบง่ายแต่ดูแพงรุ่นปี 2026 ยังเก็บเอกลักษณ์แบบเดิมไว้ครบ แต่เพิ่มรายละเอียดบางอย่างเพื่อให้ดูทันสมัยมากขึ้น เช่นชุดไฟหน้าแบบเลดรอบคันที่ให้ความสว่างชัดเจนขึ้น ทั้งกลางวันและกลางคืนกันชนหน้าและบังลมที่ดูหนาและมั่นคงขึ้น ตัวถังสตีลโมโนคอกที่เป็นความคลาสสิกเฉพาะของแบรนด์ เวลามองใกล้ๆจะรู้เลยว่างานประกอบและผิวสัมผัสมันต่างจากสกูตเตอร์ทั่วไปจริงๆ พูดตรงๆเลยว่าเวสป้าไม่ใช่รถที่เน้นแรงแบบบ้าพลัง แต่เป็นรถที่เน้น feel ขี่ความนุ่มและความพรีเมียมซึ่ง GTS 250 ก็ทำตรงนี้ได้ดีมากเครื่องยนต์ 250 cc ให้แรงพอสำหรับการใช้งานในเมืองและออกต่างจังหวัดในระดับปานกลาง อัตราเร่งไม่ได้พุ่งแรงแบบสปอร์ตสกูตเตอร์ แต่มีความเนียนลื่นและเหมาะกับคนที่ชอบสไตล์ขับขี่แบบนุ่มนวล รอบเครื่องมาแบบเสถียรไม่มีอาการสะดุดหรือสั่นจนรู้สึกรำคาญ สำหรับการควบคุมรุ่น 2026 มีการปรับจูนโช้คหน้าและหลังใหม่ เพิ่มความมั่นคงเวลาขี่บนพื้นถนนที่ไม่เรียบ และลดแรงสะเทือนในระดับที่จับได้จริงโดยเฉพาะเวลาเจอหลุมหรือขอบลูกระนาด ระบบเบรกก็ให้มาแบบจัดเต็มตามยุคสมัย ABS หน้าหลังทำงานดีมากเวลาเบรกกระทันหันรถไม่เสียอาการง่าย ทำให้มั่นใจทั้งคนขี่ใหม่และคนที่มีประสบการณ์แล้ว ฟีเจอร์ที่โดดเด่นอีกอย่างคือระบบเชื่อมต่ออัจฉริยะที่รองรับการเชื่อมต่อกับมือถือผ่านแอปของเวสป้าเองทำให้ดูข้อมูลต่างๆได้ง่ายขึ้นเช่นสถานะรถแจ้งเตือนการบำรุงและเส้นทางการขับขี่บอกเลยว่าสะดวกขึ้นเยอะมากสำหรับคนที่ใช้รถในชีวิตประจำวัน ไม่ต้องมานั่งเดาเรื่องสภาพรถอีกต่อไป ในด้านการใช้งานจริง GTS 250 เป็นรถที่เหมาะกับการขี่ในเมืองแบบสุดๆ เพราะตัวรถไม่ได้ใหญ่จนเกินไปทำให้ซอกแซกในจราจรได้ดีพอสมควร เบาะนั่งค่อนข้างใหญ่และนั่งสบาย นั่งนานๆก็ไม่ค่อยเมื่อยทำให้เหมาะทั้งผู้ชายและผู้หญิง ตัวเบาะยังออกแบบใหม่ให้มีพื้นที่รองรับสรีระดีขึ้น ใครที่ต้องขี่ไปทำงานทุกวันจะรู้สึกถึงความแตกต่างจากรุ่นก่อนแบบชัดเจน พูดถึงพื้นที่เก็บของใต้เบาะของเวสป้ายังคงเป็นจุดที่หลายคนอยากให้ใหญ่ขึ้น แต่ในรุ่นนี้ก็ถือว่าปรับให้เก็บของได้มากขึ้นเล็กน้อย ใส่หมวกครึ่งใบหรือของใช้ส่วนตัวได้สบาย แต่ถ้าหมวกเต็มใบอาจจะต้องถือแยก ยังดีที่มีช่องเก็บของหน้ารถที่ใช้งานจริงได้ จะใส่โทรศัพท์เอกสารหรือของเล็กๆน้อยๆก็สะดวกมาก การกินน้ำมันของ GTS 250 อยู่ในระดับกลางๆ ไม่ได้ประหยัดสุดแบบสกูตเตอร์ญี่ปุ่น แต่ก็ไม่ถึงกับเปลืองจนรับไม่ได้ ด้วยความเป็นเครื่อง 250 ซีซี และน้ำหนักตัวที่มากกว่ารถแนวนี้ก็ต้องยอมรับว่ามันดื่มน้ำมันมากกว่านิดหน่อย แต่แลกกับฟีลลิ่งการขี่และภาพลักษณ์ที่ได้กลับมา คนที่ซื้อเวสป้าส่วนใหญ่ก็จะมองว่ามันคุ้มค่าในมุมนี้มากกว่าอยู่แล้ว อีกจุดที่คนเล่นเวสป้าชอบคืออุปกรณ์แต่งและของเสริมมีให้เลือกเยอะมาก รุ่น GTS 250 ยิ่งเป็นรุ่นที่ฮิตอยู่แล้วชุดแต่ง Plug and Play มีทุกแนว ตั้งแต่สายพรีเมียมสายคาเฟ่สายมินิมอลหรือจะเอาแบบแรงๆ ก็มีครบไม่ว่าจะเป็นท่อแต่งชุดกันล้มกระจกแต่งไปจนถึงกล่องหลัง ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบแต่งรถบอกเลยว่าเล่นได้ยาวๆไม่หมดง่าย สำหรับการออกต่างจังหวัดรถคันนี้ก็พอทำได้ดีขี่ทางไกลได้แบบไม่เหนื่อยมากความเร็วเดินทางประมาณ 90-110 กิโลเมตร ชั่วโมง ทำได้สบายแต่ถ้าจะเร่งเกินนี้อาจจะรู้สึกว่ารถเริ่มหนักนิดหน่อยตามสไตล์เวสป้า แต่ความนิ่งบนความเร็วสูงถือว่าดีกว่ารุ่นเล็กๆ มากด้วยน้ำหนักและการออกแบบที่เน้นความมั่นคงมากกว่า เรื่องความปลอดภัยต้องชื่นชมจริงๆ เพราะนอกจาก ABS แล้วยังมีระบบควบคุมการยึดเกาะถนนที่ช่วยลดการลื่นไถลเวลาเจอพื้นถนนเปียกหรือหลุดกริบทำงานไวและจับได้จริงว่าสบายใจขึ้นเวลาเจอฝนหรือพื้นลื่นๆ โดยเฉพาะช่วงฤดูฝนที่ไทยเจอกันบ่อย ข้อนี้ถือว่าช่วยผู้ใช้ได้เยอะมาก เสียงเครื่องของ Vespa GTS 250 ก็มีเอกลักษณ์เหมือนเดิมเป็นเสียงนุ่มๆ ไม่ดังจนเกินไปแต่ก็ไม่เงียบจนหายไปเลยใครที่ชอบเสียงแบบพรีเมียมนุ่มหูจะชอบมาก โดยเฉพาะเวลาขี่ช้าๆในเมืองมันให้ฟีลแบบอบอุ่นและเป็นเอกลักษณ์ที่หาที่อื่นยากจริงๆ สุดท้ายแล้วถ้าต้องสรุปให้ชัดๆว่า Vespa GTS 250 ปี 2026 เหมาะกับใครก็บอกได้เลยว่ามันเหมาะกับคนที่ต้องการรถที่ไม่ใช่แค่คันพาหนะ แต่เป็นไลฟ์สไตล์ต้องการความสวยงามระดับไอคอนขี่ง่ายใช้งานในเมืองดี และให้ภาพลักษณ์ที่ดูดีมีคลาสคนที่อยากอัปเกรดจากสกูตเตอร์ทั่วไปขึ้นมาเล่นอะไรที่พิเศษกว่าเดิม รุ่นนี้ตอบโจทย์แบบไม่ต้องคิดเยอะ แต่ถ้าคุณต้องการรถที่แรงจัดหรือประหยัดสุดเวสป้าอาจไม่ใช่คำตอบ แต่ถ้าคุณอยากได้รถที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นแบบที่ทุกคนจำได้ทันทีว่าเป็นเวสป้า รุ่นนี้คือคันที่ใช่แน่นอน ใครที่กำลังมองหารถคู่ใจที่ทั้งสวย เท่ดูดีและเต็มไปด้วยฟีลพรีเมียม Vespa GTS 250 ปี 2026 คือหนึ่งในตัวเลือกที่คุณต้องลองขี่ดูสักครั้ง แล้วคุณจะเข้าใจว่าทำไมคนถึงหลงรักเวสป้ามากขนาดนี้ และทำไมมันไม่เคยตกเทรนด์เลยไม่ว่าจะผ่านมากี่ปีแล้วก็ตาม